ชมฮะ มันยาก
ครับ
ตรงที่ว่าประชาชนน่ะเข้า
เขาถึงข่าวสารข้อมูล
ถึงหลักของประชาธิปไตยแล้ว
ใช่
และยิ่งมาคราวนี้นะผู้หญิง
อืม
กองทุนสตรี
อ๋อกองทุนสตรี
โอ้โหยิ่งหนักหนาสาหัสสาการหนักยิ่งกว่าใหญ่เลย
เท่าไหร่พี่กองทุนสตรีให้อีก1 ล้านหรือเปล่า
จังหวัด
ชุมชนละหนึ่ง
โอ้ยเกินนะ
ละ80 ล้านใช่ไหม
อะไรทำนองนั้นแหละขอโทษนะ
จังหวัดละ 80 ล้าน
อ๋อจังหวัดละ 8 คือมันเป็นจังหวัดใช่ไหม
ผมจำตัวเลขไม่ได้เออ
ใช่เป็นจังหวัดแล้วก็ต้องมารวมตัวเป็นสมาชิก
ครับพี่อ๋อ
อืมอืมอืม
ก่อน
อืม
ไม่ต้องเสียเงินค่าสมาชิกนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ท่านรู้สึกผมฟังนั้นผมฟังพี่ติ๋ว
ชาลดาวันใช่ไหมครับ
อ๋อท่
ไม่ใช่
พี่ติ๋วสันส
าน สัน
สัน
นี
สนีท่านสันสนี
สนีนาคพงศ์
ฮะ
นะบอกว่ามาเป็นสมาชิกของกองทุนสตรีไม่ต้องเสียค่าสมาชิก
ครับ
แต่ไปใช้สิทธิ์ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ร่วมกันทำเป็นกลุ่มนี่คือหลักของประชาธิปไตย
อืม
ที่อยากจะเสริมอีกนิดนึงก็คือว่านี่เมื่อกี้โทษกลับไปเรื่องกระแดะคนกรุงเทพมันกระแดะอีกทีนะก็คือไอ้พวกที่สลิมที่ใส่เสื้อขาวพวกกระแดะไอ้หน้ากากขาวเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า
ผมถือว่าเป็นพวกกระแดะนั่นเลย
ก็ได้สิฮะ
เออ
มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยทำอะไรกันนะ
แล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งนะที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะ
เออ ครับผม
คนกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้ รู้เรื่องเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกกองทุนนะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่อง
อันนี้พูดตรงๆนะครับ
ครับ
ประเทศในกรุงเทพเนี่ย
พี่ อย่าว่าแต่
มีก็เรียกกองทุนชุมชนเมืองนะ
ฮะเขามีชุมชนเมืองฮะ
มี SML นะครับเพราะว่า
มี SML
มี SML นะมีชุมชนเมืองนะครับ
ครับ
หมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยนะครับพี่อย่างหมู่บ้านเพื่อนผมแถวดอนเมืองเนี่ยไอ้ที่ไอ้คุณ
อืมอืม
ที่จะเลือกตั้งเนี่ย
อี้ไอ้คุณอี้เนี่ย
อืมอืม
ไอ้
นะครับก็ค
อืม
อี้
ือเขามีโครงการกองทุน SML
ใช่ที่เข้าไปนั่ง
ไอ้คุณอุ่นหรือ
ที่ไม่
ฟังอะ
คุณอุ่น
ได้เหมือน SML ของพรรคประชาธิปัตย์นะ
ไม่ใช่
ที่
ไอ้อะไรไทยเข้มแข็ง
SM
เอานั่งเอาอะไรนะตู้น้ำเหรอ
ต
ตู้อาบูน้ำไปอ่ะ
้น้ำหยอดเหรียญค่ะ 243,000 บาทตู้น้ำมันลุงพายหยอดเหรียญเนี่ยนะคะ
ป้า
เจ็ด
80,000 บาท
ประมาณ 80,000 ใช่
ซื้อไอ้ตู้น้ำของเฮงซวยของมันเนี่ยนะคะ
อืม
ซื้อตู้น้ำมันลุงพายได้3ตู้ซื้อของมันได้1 ตู้ไอกองทุนในกรุงเทพเนี่ยคือเขาให้ไป
ตู้เดียว
อืม
สมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยไปรวมตัวกันต้องไปประชุมด้วยนะ
ใช่
ใช
ใช่ถูกต้องไงก็นี่ไงคือหลักของประชาธิปไตยไง
่ใช่ เหมือนกันระบบเดียวกันระบบเดียวกัน
นี่คือหลักประชาธิปไตยเบื้องต้นเริ่มต้นจากที่บ้าน
เออ
นะครับนี่คือหลักประชาธิปไตยเบื้องต้นที่บ้านฉะนั้นไอ้การที่ไอ้กลุ่มหน้าขาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่มันพยายามมารวมตัวเนี่ย
อืม ครับ ผมเห็นแล้วมัน
มันทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้ไงเพราะว่า
แล้ว
ตลก
ประเทศไทยเนี่ย
ใช่
บริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว
พี่และไอ้พวกนี้นะมันชอบไปดูถูกมันจะชอบว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโง่แล้วรู้ได้ไงว่าโง่
ก็มาเอาตัวมันเทียบไงตัวมันโง่
คือ ไม่คือพี่คือผมเคยถามนะ
ไม่คุณเต้ก็พูดบอกว่าไม่โง่เป็นสลิ่มไม่ได้
เออ
คือผมเคยถามพวกมันนะ
อ่า
เคยถามคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยบอกว่า
ครับอืม
คนที่เลือกทักษิณนะรู้ไม่เท่าทันทักษิณแล้วอาจารย์ครับอาจารย์รู้ได้ไงว่าเขารู้ไม่เท่าทัน
อืม
อาจารย์ไปทำวิจัยมาเหรอ
นั่นน่ะดิเออ
ไหนขอดูระเบียบวิธีการวิจัยหน่อยสิว่า
เออ
อาจารย์ไปทำวิจัยแบบไหนวิจัยเชิงคุณภาพหรือวิจัยเชิงปริมาณเอามาให้ดูหน่อยสิ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เขาให้ไม่ได้หรอกเขามีแต่ความรู้สึก
เขาคิดอย่างเดียวเลย
นะแล้วตอนนี้เนี่ย
ก็ใช่ไง
ด้วยความที่ผมเห็นพวกเขานะกำลังดิ้นรนกัน
เออ อืม
นะดิ้นรนที่จะทำอะไรต่อมีอะไรนะซึ่งตอนนี้ชัดเจนแล้วนะฮะว่า
โอ้ ใช่
ที่เราคุยกันเมื่อวันอังคารว่า
อืมอืมอืม
ถ้าทำไม่เสร็จไม่ได้ภายในวันที่10นะ
อืม
ฟาว
อืม
ค่อนข้างจะฟาวจริงๆนะ
นี่วันนี้ข่าววันที่เท่าไหร่แล้วครับคนนี้ครับคุณพี่ค่ะ
วันนี้วันที่ 6
วันนี้วันที่วัน
โอ้คุณพี่ระวังนะคะเดี๋ยวเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะน้องแดงอยู่ตอนวันที่ 19 เนี่ยนะคะตอนนั้นวันเวลาเท่าไหร่อุ้ยเวลาเดียวกันเลยอ่ะคุณ
อืม อืมอืม
ใกล้ๆยึดช่อง 9 ใช่ไหม
พี่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยตอนนั้นน้องแดงอยู่บาร์ตะวันค่ะกำลังดูผู้ชายอยู่เลยนะคะคุณพี่ค่ะระวังนะคะ
แต่คราวนี้ไม่อันนี้บอกไม่ต้องระวังนะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าวันที่16มิถุนาเนี่ยเสอ้าย
อืมอืมอืม
นะครับเสอ้ายนะบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ย จะเป็นประธานพิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาแผ่นดินณท้องสนามหลวงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้ยคุณพี่ขา
ขอเชิญไปทำบุญโดยพร้อมเพรียงกัน
พี่คุณพี่ขานี่เหรอคะพวกปัญญาชนมันคิดกันได้แบบนี้เหรอคะ
สรุปแล้วไม่คือพอมาเห็นเขาประกาศของนี้ใช่ไหมเต้ คือไอ้ความพยายามที่เขาจะโหมกำลังเข้ามาเนี่ยให้ได้ภายในวันที่10เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะอะไรฮะวันที่13ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
กำลังจะบอกว่าจะเอาคือเลื่อนมาแล้วไงสองรอบแล้ว
เลื่อนได้อ
ไม่เป็นีไรก็บอกวันที่13จะมีการพิจารณาซึ่งตอนนี้ท่าทางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมือนเด็กหลงแม่
ก พี่
ไปเที่ยวงานวัดเด็กเคยไปเที่ยวงานวัดใช่ไหมแล้วหลง เห็นเด็กพัด
มันไม่ใช่เด็กหลงมันไม่ใช่เด็กหลงแม
เห็นเด็กพัดกับพ่อ่แม่ไหม
มันเป็นเด็กกำพร้า
อ๋อตอนนี้กำพร้าแล้วเหรอ
กำพร้าต้องสงสารเขาหน่อยคุณพี่
ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไง
คือจะหันไปพ่อแม่พ่อก็อยู่ไหนพ่อก็อยู่ทางแม่ก็อยู่ทางไม่รู้
แล้วก็เลื่อน อีกรอบหนึ่ง
แต่ความจริงนะสาธุ
เลื่อนอีก15 วัน
คือเขาอาจจะอารับพิจารณาแต่ว่าเนื่องจากว่าเอกสารมันเยอะ ต้องใช้วิธี
อ๋อเอกสารเยอะ312คนจะถอดไงใช่ไหม แล้วตกลง
คือพี่
เดี๋ยวประธานศาลประธานรัฐสภากับประธานวุฒิสมาชิกไปป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ รับมาตรา 68เนี่ยนะครับพี่ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่แค่สั่งให้หยุดไม่ได้สั่งให้หยุดแล้วยังไงอ่ะ
ไปรายงานตัวป่ะ ใช่ หยุดแล้วไงถ้าเขาไม่หยุดอ่ะ
เออ
คุณไม่ได้มีอำนาจไปบังคับใช้เขานี่
ใช่
ครับอืม
นะ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ไงคือถ้าเกิด
คุณจะสั่งให้หยุดแต่เขาไม่หยุดคุณจะทำยังไง
ใช่
ก็
อืม
15นะวันที่13นี่จะเอาเนี่ยก็ท่านผู้ชมฮะก็คงจะได้ไปร่วมทำพิธีกัน
ครับ เออ
พิธีบวงสรวง เทพธิดาฟ้าดิน
เทพยดาฟ้าดิน
เทพธิดาบูชา
บูชาแผ่นดิน
แผ่นดินนะฮะ
อะไรกันเนี่ยนะ
กับเสอ้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เสอ้ายขาช่วง
วันที่ 16นะท่านผู้ชมผมเชียร์เต็มที่เลยวันที่16มิถุนายน2556เนี่ยเวลาตั้งแต่9นาฬิกาเป็นต้นไปคราวนี้ไม่แช่แข็ง
นี่ 9:09 เหรอ
ไม่มี 9 นาฬิกาจุด01 น. 9นาฬิกาเต็มนะวันนี้นะคราวนี้นะเขามาอย่างนี้
คือเขาเป็นคนบ้าเลิกยามนะ
คุณพี่
ไม่รู้
เสอ้ายขาช่วงนี้มันหน้ามรสุมนะคะพี่คือมีที่ประเทศกับอินเดียเนี่ยน้องประแดงเพิ่งอ่านข่าว
ตลกมากตลกมาก ครับ
ฮะ
รัฐผมจำชื่อไม่ได้ว่ารัฐอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ครับครับ
ฟ้าผ่าพร้อมทีเดียวนะคะคุณพี่ตาย22คน
โอ้พระผ่าที่ไหนที่ชุมชนนะสิ
อืม
กำลังเด็กกำลังเล่นอยู่ในทุ่งนาเล่นฟุตบอล
อ๋อ
ฟ้าผ่าลงมาทีเดียวตาย
โอ้น้ำหลวงนี่
22คน
สนามหลวงนี่ก็โล่งนะ แล้วตอนนี้
โลก
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อวานนี้ขับรถมาจากนครสวรรค์
เออ
โอ้โหเมฆฝนนั้นมันลงมา
ก้อนมันน่ากลัวเนาะ
พี่
เป็นแผ่นลงมาเลย
ฟ้ากำลังร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยบ้านเมืองมันเกิดอาเพศอะไรเกิดขึ้น
นั่นแหละประเภทนั้นแล้วก็ มันเป็นหย่อมไงหมายถึงว่าด้านข้างปีกด้านข้าง
ครับ
ไอแนวไกลเนี่ยนะ
ไม่ตก
มัน จะเป็นฟ้าสีน้ำเงิน
อ่า
นะบลูสกายแต่ตรงกลางนี่ดำทะมึนเลย
อ๋อตรงกลางก็เป็น ดำทำมึน
แล้วตกลงมานี่มันคล้ายๆ
อุ้ยตายแล้ว
เออ
ย้อยลงมาเหมือนกับ
เออ
ไอ้ผึ้งกำลังผึ้งอ่ะ
พี่คะ
ย้อยมา
ลองมาเลย
ฟ้าร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยบ้านเมืองเกิดอาเพศอะไรเกิด
ไม่รู้สิ
เนี่ยพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ขึ้นเนี่ยโอ๊ยกลัวจังเลยอะ
อ่าฮะ
มันมีข้อมูลน่าสนใจนะ
เออใช่
ว่าอะไรพี่
จะเล่าให้ฟัง
มามีอีกเรื่องหนึ่งคือตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่
เออ ครับ
ทะเลอะทะล่าทำอะไรก็ไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวพี่แซมมีอะไรลองว่าหน่อยฮะครับผม
ใช่ใช่ อย่างนี้ครับ คนที่เอามาพูดเนี่ยนะครับเป็นคนที่เราต้องยอมรับนะแกเป็น
ครับผม ครับผมครับ
ศาสตราจารย์ฮะ
อ่าฮะ
ชื่อดร.นันทวัฒน์บรมาน
ศาสตราจารย์ เดี๋ยวก่อนนะพี่คือตอนแต่ก่อนเนี่ยดร.นันทวัฒน์เนี่ยสอนอยู่จุฬา
ใช่ ครับ ใช่
อืม
นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์จุฬา
คือแต่ก่อนเนี่ยไม่ชอบทักษิณ
ครับ
อ๋อเหลือง
เพราะว่าแต่ก่อนผมเล่นฟิตเนสอยู่ที่เดียวกับแกที่มาบุญครอง
ครับครับ
อ่าอ่า
แกก็ไม่ค่อยชอบทักษิณ
อ่า
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกลางแน่นอน
อ่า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 
ครับครับ นะ
โอเค
ปรากฏว่าแกเขียนบทบรรณาธิการนะเรื่องใน
ครับ
Public Law Net เนี่ยแกให้ข้อความเห็นนะสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ อืมนะ
แกบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญนี่ใช่ไหมเขา วุฒิสภาเนี่ยเขาก็มีคณะกรรมาธิการขึ้นมาการเขาเชิญแกไปแสดงความเห็นทางกฎหมาย
ครับ อืม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็พูดง่ายๆเรื่องของนายชัชชลวรแหละว่ากันตรงๆอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
พอแกอ่านเสร็จนะฮะแกบอกว่าพูดกันอย่างนี้ก็แล้วกัน หลักฐานอย่างนี้นะครับ ในวันที่ 13 ตุลาคมปี 2554 เนี่ย
อืม
นะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะก็แจ้งไปยังสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
บอกให้ตรวจสอบพิจารณาร่างหนังสือกราบบังคมทูลฟังดีๆนะ
อืม
เพื่อให้ทรงบรมพระปรมาภิไธยนะ
ครับ
แล้วก็ร่างประกาศแต่งตั้งประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืมหมายถึงหมดวาระ
ปรากฏว่า หมดวาระหลังจากที่เอตาชัดมันลาออกนะ
ไอ้ตาออก
อ่าชัด
ฮะบอกว่าให้พวกเขาขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ออก อืม
โดยกำหนดไว้ว่าให้มีพระบรมราชโองการเนี่ยโปรดเกล้าให้แต่งตั้งหนึ่งวงเล็บหนึ่งนะฮะนายชัดชลวรเนี่ยพ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญและเป็นฟังดีๆนะ ที่เขียนมาที่เลขาธิการวุฒิสภาส่งมา
ที่ วุฒิสมาชิก
ของไม่ใช่วุฒิสมาชิกอะทางศาลรัฐธรรมนูญส่งมาเนี่ย
ครับผม
ครับ
และเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อันแรกคือพ้นจากการเป็นประธานและก็ให้เข้ามาเป็น
ฮะ เป็น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและวงเล็บสอง
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญธรรมดา ครับ
ให้นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ยเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญแต่คุณทราบไหมว่าอันนี้เป็นเอกสารที่ส่งไป
อืม ครับ
ส่งไปที่สำนัก
นี่คือแต่ง
ที่สำนัก
พระราชวัง
ตั้ง
พระราชวังเพื่อส่งลงพระประมาภิไธยเนี่ยมีพระบรมราชการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ย
อืม ครับ ครับ
แต่ปรากฏวันที่ 17 พฤศจิกายน 2554 เนี่ย
2554
ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้ลงประกาศแต่งตั้งประธานศาลรัฐธรรมนูญนะซึ่งลงพระรามาภิไธยตั้งแต่ 26 ตุลาคม 2554 ว่า บาบาบานะ ทรงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายชาติชลวรเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตามประกาศลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2551 แล้วเมื่อตอนที่พระองค์ทรงแต่งตั้งข้างล่าง
ครับ
บัดนี้นายชาติชลวรเนี่ย
อืม
ได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ
อืมนี่ให้พ้นนะ
ฟังดีๆนะฮะ
ในกิจจานุเบกษาให้มาอย่างนี้
และปรากฏว่าอาศัยอำนาจพระองค์ท่านลงในปรมาภิไธยในกฎหมายฉบับนี้พระบรมราชโองการแบบนี้อาศัยอำนาจ ตามความมาตรา 204 ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2550 เนี่ย
อืม
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ยแต่งตั้งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตามคำแนะนำของวุฒิสภาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
อะไรรู้ไหมฮะ ไม่มีคำว่านายชัชชลวรพ้นจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญและเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลย
เพราะ หนึ่งสาเหตุนะครับพี่เพราะว่าจะต้องผ่านคณะกรรมการ
อืม
ใช่
สรรหา
อืม
คือท่านนายชัดชลวร
เจ็ดเออ
ชัดเจนเลย
เนี่ยมาจากสายไหน
ใช่
อืม
ต้องถ้าเกิดมาจากสายศาลฎีกา
ใช่
อืม
ต้องให้ศาลฎีกาตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาเพื่อเสนอรายชื่อไม่ใช่ว่านายชัดลาออกไป
สันติกาเป็น อืมใช่
ใช่พระองค์
แล้วคุณจะได้เป็น
อืม
ใช่สำนักพระราชวังชัดเจนมากเรื่องนี้
อัตโนมัติ
อืม
นะครับทางพระบรมราชโองการเนี่ยถูกต้องมากที่สุดไม่ใช่ว่าพวกคุณไปคุยกันเองอ่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
เราตั้งกันเองมันทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพวกเดียวกันเองเท่านั้นที่เห็นว่านายชาติชลวรยังคงเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืมหมายถึงทั้งเก้าแปดคนนะ
แค่นั้นพวกนั้นนะแก๊งเดียวกันอ่ะ
แปดคนเท่านั้นเองนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผิดนะ
ที่ยังเห็นว่าเป็นใน
อันนี้ที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังนี่คือว่าพวกเราเองเนี่ยนะฮะ
อืม
ฟังคุณทางคุณเรืองไกรก็พยายามอธิบายเรื่องนี้แต่ว่าไม่ชัดเจนเท่ากับถ้าเราได้เห็นกฎหมายฉบับนี้
อืม
คือกฎหมายเนี่ยนะครับพี่
พอได้เห็นพระบรมราชโองการแล้วตกแล้วอันนี้มันเป็นมันไม่ได้เป็นเนี่ยยังไม่ได้ทรงโปรดเกล้าให้เป็น
คือ
อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลย
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับพี่การสรรหาเนี่ยเขาบอกว่าให้สรรหามา
ใช่ เขามีระเบียบ
อืม
9 คน
อืม
แล้วให้9คนนั้นประชุมกันเพื่อ
ครับ
อืม
เลือกประธานศาล
ใช่
ประธานใช่
รัฐธรรมนูญแต่ในขณะพวกนี้ยังไม่ได้รับพระบรมราชโองการให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
และเมื่อหารายชื่อมาแล้วให้นำรายชื่อให้กับประธานวุฒิสมาชิกเพื่อนำรายชื่อ
ศาลในวุฒิสมาชิกเพื่อทูลเกล้า
อืม
ขึ้นทูลเกล้า
ใช่
ในระหว่างนั้นคือพวกนี้
อืม
9ตัวเนี้ย
อืม
อืม
ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ยัง ยังไม่ใช่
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 ยังไม่ใช่ต้องมีการโปรด
พ
ต้องมี
เกล้าลงมา
อ
พระบรมมีโปรด
ก่อน
มีพระบรมราชโปรดเกล้าคือโปรดเกล้า
เกล้า
อืม
หนึ่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญและ
ใช่กับ
สองโปรด
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อีก 8
องค์คณะ
8 คน
คน
ใช่นั่นแหละฮะ
แล้วนายชัดนี่ก็ไม่ได้รับการโปรดเกล้าเลยเพราะไม่ได้ผ่านการสรรหา
เพราะไม่ได้คือไม่ได้ผ่าน
ใช่ คือขาดหมดทุกอย่าง
คุณลาออกจากประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วคุณก็หลุดไปแล้วอ่ะ
อืม
คุณต้องผ่านการสรรหา
ถ้าคุณอยากจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องไปผ่านการสรรหาถูกไหมแล้วที่คุณเข้ามานั่งอยู่ทุกวันนี้ทำให้ผมกลับมาคิดเลยว่าไอ้การตัดสินตั้งแต่ปี
ใช่ โมฆะหรือไม่
2000 เป็นโมฆะใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นโมฆะหรือไม่มันต้องเป็นโ
ผิดกฎหมายโมฆียะเหรอ
เป็นโมฆียะเหรอ
มฆียะตั้งแต่
แล้วก็บอกล้างได้ดิ
อะไรครับพี่
ก็บอกล้างได้ถ้าเป็นโมฆียะ
ก็คือมันไม่ถูกต้อง
มันไม่ถูกต้อง
อืมไม่ถูก
คือ
อ่ะ
ต้อง
องค์คณะไม่ครบประชุมแล้ว
อืม
ใช่
ก็
ไม่อันนี้เนี่ยนะอันอื่นเนี่ยผมเข้าใจ